สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
โอกาสนี้พร้อมแล้วพระสงฆ์ทุกท่านจะได้เจริญพุทธมนต์บทถวายพรพระเป็นลำดับไปขอกราบอาราธนาพระ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ รณังคาชามิสังฆังสรณัง คาชามิทุติย สรณังคาชามิตติยมปิธัมมัง มิตติยมปิสังฆัง คาชา มิ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานัง ชามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคา สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาชามิทุติยัง ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาชามิ มังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาชามิทุติยัง ชีวิตังยาวนิพพานังสรณั คัจฉามิตติยา ชีวัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะทาเทวมโน พุทโธภะคะวาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสะกวิธินาจิตวามุนตสุภารุณันตัง ติโยภวตุเตชย กะเกโตวา วิโร จิตวามุนินโทตันเตมหาการุณิโกนา เตนะโหตุเตชยมติกตวานะปันตันเตปทาคิเนภวะพเทวตาสา
เจอกันนาน เฮ้ยเกิดอะเป็น 10 ปีแล้วนะ
ตั้งแต่เป็นสารวัตรนี่ลายมือนี้นะฮะ
เว
สืบสวน
นัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพ
สืบคดี
ธา
ตาจัดรางวัลด้วย
นุ ภาเว
ท่านอภิสิทธิ์
นัส ทาโสที
จาก
ภวันตุเต
โลหะช่างกิจ ที่ร้าน สิทธิชัย ความเพียบพร้อมของนครบาลนะครับ และ สำนักงานตำรวจแห่งชาติลำดับต่อไปกระผมจะขออนุญาตกราบเรียนเมื่อครบแล้วตาวิชัยเป็นพระรูปที่หนึ่ง รูปที่สองท่านกิติพงษ์เตรัตนชัย ท่านที่สามท่านที่ปรึกษารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งของท่านสุชาติตันเจริญท่านปรพลอดิเรกสาร ท่านที่สี่ผู้เปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรมพี่วิธิดาพี่น้อยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ นะครับแล้วก็6ท่านดร.พีรวัฒน์สุรเชษฐ์กตตร.กรุงเทพมหานคร 7ท่านเพชรา พิมิตรนะครับ8ท่านสุรีรัตน์รัตนศรีสมบัติกรรมการผู้จัดการ PCJ นะครับพอร์ตและ9ท่านปิยะปิ่นสอนศักดิ์กราบเรียนเชิญครับ จะเห็นความรักนะครับที่พี่ตามีต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นพระอรหันต์ ดังที่พันเอกเกรียงไกรกล่าวไว้นะครับ บิดามารดาเป็นพระอรหันต์ประจำตัวลูก เมื่อพร้อมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะอาณัติสัญญาณมี3ชุดผู้ใหญ่ครับ เพราะ ทิพยประกันภัยได้ร่วมกุศลกับ พรหมวิหารธรรมนะครับนั่งประจำที่แล้ว ก็จะได้มีชุดที่2นะครับ ตำรวจนครบาล เป็นเกียรติยศนะครับทั้งทางโลกและทางธรรม ความภาคเพียรที่พลตำรวจตรีดร.ปิยะ ต๊ะวิชัยได้ทำนั้นเป็นที่ประจักษ์ว่าด้านนอกรออีก700กว่าคนนะครับ เข้ามาไม่ได้ครับ ท่านเจษฎา กิรพรประธานบริษัทเลนโซ่กรุ๊ป 2 ท่านดร.อมรอภิธนากุล ประธานกิตติมศักดิ์สมาคมตระกูลเฮงแห่งประเทศไทย ประธานก่อตั้งชมรมรวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว 3 ญาติพิตะนะครับท่านปัทมาตะวิชัย 4 ท่านสุรสิทธิ์ท่าน รับพึงนะครับมรุกูลนะครับ ประธานกตตร.กรุงเทพมหานครภาคประชาชน นะครับ 5 ท่านชัชวินสุรเชษฐ์ประธานอนุกรรมการกตตร.กองบังคับการนครบาล 1ลำดับต่อไปท่านอภิสิทธิ์โลหะนาคกิจประธานกตตร.กองบังคับการนครบาล 8ลำดับต่อไปคุณพี่ชาวลิตลีลาศิวพร 8 ท่านดร.ประสงค์เบญจวรรณและ 9 ท่านสุทธิชัยเดชกุลสุนทรประธานสภากรุงเทพมหานครคนที่ 18กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ 2ผู้แทนสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 7 HD ท่านสิริสารผลหัวหน้าข่าวการกีฬาดีเด่น 3หลายคนบอกว่าเมื่อวานนี้ถูกลอตเตอรี่อายุพี่ตา 57 จะมอบทำบุญได้ไหมได้ครับได้ครับ อายุมงคลพี่ตานะครับ 57 ล่างนะครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
2กย92ผมเคยไปบ้านพี่ตาก็เห็นพี่ตากราบแม่ก่อนวันเกิด ให้เจ้าหน้าที่ได้เก็บ เครื่องไทยธรรมทุกอย่างทุกท่านยังอยู่ในงานนะครับอยู่ในงานนะครับข้างนอกนี่ยอมรับครับอีกประมาณเกือบจะเป็นคุณแม่หมอแล้วนะครับขออนุญาตที่เป็นส่วนตัวนะครับ และวันนี้นะครับขออนุญาตประกาศข่าวดีนะครับ ด้วยความเพียรของคุณปู่คุณย่าและคุณพ่อคุณแม่คือพี่ตากับพี่นกผู้เปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรม บุตรชายได้บรรจุนะครับ
ไปเฝ้า เถียงแน่เถียงแน่
ร้อยตำรวจตรีนายแพทย์ ปริยะตาวิชัยนายแพทย์สบ1ปรบมือดังๆครับดีใจด้วย ครับ
เอาบัวน้อยคอยรัก
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบพระเดชพระคุณพระครูวิจิตรสรการ
บัวน้อยคอยสามี
มอบของอายุวัฒนมงคลกับพลตำรวจตรีดร.ปิยะ
ถามว่าเท่าไหร่นะโยคีปีนี้ วันที่อัญเชิญสรีระก็เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ที่3อยู่กับท่านพลตำรวจ ตรีปิยะวิชัย
เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ผู้เป็นพระอาจารย์ ทุกท่าน
ยังสุขังพลังคันตุสัพพเทตุสัพพมัง ราคันตุสัพ ภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต
ลำดับต่อไป เราจะกราบพระรัตนตรัยเลย